สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ ก็มาพบกับช่อง นายน้อยคนมือบอนอีกแล้วนะครับพบกับหลากหลายเรื่องราว ที่จะนำมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ เป็นตอนเย็น เวลาก็ประมาณ สิบแปดจุดสามศูนย์ นนะครับของวันที่ สิบแปด นะครับ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเพื่อนๆ ก็พาเพื่อนๆมาอัปเดตบอนสีกันนะครับอัปเดตบอนสีให้เพื่อนๆได้ชมหลายๆต้น อ่า มณีล้อมเพชรหลังจากที่อัพไซส์กระถาง ก็ ฟื้นคืนขึ้นมาแล้วนะครับสดชื่นขึ้นมาแล้วนะครับ รวมทั้ง ศิลาเพชรด้วยนะครับ ช่วงนี้อากาศ อากาศเริ่ม อากาศอุ่นขึ้นมา ไม่อุ่นแล้วครับร้อนเลย บอนสีของเราก็โตเร็วนะครับโตเร็ว อย่างต้นนี้ นะครับ รัศมีเงินนะครับ หลวงราชเนหา นะครับ หลายๆต้น นี่ก็ทรัพย์พูนผลนะครับ หลายๆต้นก็ โตวันโตคืนนะครับ ครับ อสงไขยนะครับก็โตขึ้นมากแล้วแต่ยังไม่ได้ เปลี่ยนกระถางนะครับต้องทยอยทยอยค่อยๆเปลี่ยนกระถางไป นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ โตแล้วก็ สวยเลยนะครับอัปสรสวรรค์นะครับ อยู่ในกระถางสี่นิ้วอยู่นะครับช่วงหน้าหนาวน้องเขาพักตัวไป ช่วงนี้ก็เริ่ม นะครับสดชื่น เริ่มโตแล้วนะครับใบใหม่ออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็หลายๆต้นนะครับ ก็ พามาให้เพื่อนๆได้ชมกันอัปเดตหลังจากที่ไม่ได้อัปเดตบอนสีให้เพื่อนๆได้ชม หลายวันแล้วนะครับ พวกนี้ก็ ทั้งในตู้นอกตู้กันบ้างนะครับ อันนี้ก็กวนอิมนะครับกวนอิม สีขาวบริสุทธิ์สวยงามมากเลยนะครับ หลายๆต้นก็เริ่ม นะครับแทงหลอดแทงใบใหม่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ นอกตู้ก็ สวยงามนะครับ หงเหินนะครับหงเหิน นะครับบอนเก่าบอนแก่บอนโบราณนะครับ นะครับน้องก็ มีหน่อแล้วนะครับ เดี๋ยวจะได้แยกหน่อกันนะครับ อีกตู้หนึ่ง นะครับณเมืองนนท์นะครับตัวนี้ก็ ด่างใช้ได้นะครับณเมืองนนท์นะครับ ธาตุบางแก้วนะครับ นะครับหลายๆต้น บางทีอากาศร้อน บอนที่ใบด่างมากๆเขาใบเขาก็จะเปื่อยจะไหม้นะครับ ตอนเย็นก็เปิดระบายความร้อนนิดนึง นะครับอันนี้เศรษฐีพันล้านนะครับ ด่างสวยเลยนะครับ อีกต้นหนึ่งนะครับน้องเขาก็มีหน่อแล้วเดี๋ยวจะได้แยกหน่อนะครับ น้องก็ด่างมาแล้วนะครับ ช่วงนี้ นะครับหลายๆต้นก็เริ่มฟื้นขึ้นมานะครับ นี่ก็จะเป็น ชายชนนะครับตรงนี้กัดสีสวยมากเลยนะครับ ชายชนนะครับเป็นบอน ที่ยังสวยตลอดสวยอมตะนะครับชายชน อันนี้รักเอ่ยนะครับ ด่างมาแล้วนะครับ ได้มาจากสวนคุณเบิร์ดชัยบอนสีนะครับ ครับ วันนี้ก็ มีภารกิจนะครับ พาแม่บ้านไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลมาก็ กลับมาค่ำนะครับ สวยงามนะครับบอนสีช่วงนี้ก็ นะครับ ราคาก็ไม่แรงแล้วแต่ บาง ต้นบางชนิดก็ราคาก็ แรงอยู่นะครับ ก็พัฒนากันไปเรื่อยๆนะครับบอนสี นะครับแต่ไม้เดิมๆเราก็ยังสวยนะครับไม้เดิมๆชายชนนะครับชายชน อันนี้เลี้ยงนอกตู้มาตลอดนะครับ ผ่านร้อนผ่านหนาวมา เลี้ยงนอกตู้มาตลอดเลยนะครับ ชายชน นะครับ นี้โชคเก้าชั้นด่างนะครับ นะครับ นี่ก็กัดสีสวยเลยนอกตู้นะครับ ไกรทองประเสริฐนะครับ กัดสีสวยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็น มัคควานนะครับ กัดสีสวยเลยนะครับ พวกนี้นอกตู้ได้สบายนะครับเพื่อนๆน้องเขาอยู่ได้นอกตู้ได้สบายสบายเลย นะครับนี่ก็สกนมิตรนะครับ บอนสีเราก็ ยังสวยงามเสมอนะครับ สวยงามเสมอเลย นะครับ เป็น ศิลาหุ้มทองนะครับเพื่อนๆ ศิลาหุ้มทอง นะครับ เป็นดารานพรัตน์นะครับ สวยนะครับ นี่ก็จะเป็นนารีบูรพานะครับเพื่อนๆน้องก็เริ่ม โตวันโตคืนแล้วนะครับ ก็ หลายๆต้นนะครับช่วงนี้ อากาศ ก็เป็นใจถ้า ฝนตกมาให้ความชุ่มชื้นสักหน่อยนี้ก็จะ โอเคมากเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็มาอัปเดต บอนสี ที่มีอยู่นิดหน่อยนะครับ มีอยู่สองตู้แล้วก็นอกตู้อีกนิดหน่อยให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เลี้ยงเพราะว่าใจรักเพราะว่าชอบนะครับ นี่ก็เป็นองค์หญิงทอฝันนะครับ ด่างแล้วนะครับเมื่อก่อนนี้ราคาก็แรงนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ราคาก็ปกติแล้วนะครับ เอาให้เพื่อนๆได้ชมกัน นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชม กันนะครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ มีอะไรแนะนำก็สามารถคอมเมนต์ ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ครับวันนี้ก็ ยังเป็นมือใหม่หัดเลี้ยงเหมือนกันนะครับ ยังไม่ได้เก่งอะไรหรอกนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่มีความรู้เกี่ยวกับบอนสีสามารถ แนะนำ กันได้นะครับ สำหรับวันนี้ค่ำแล้วนะครับ ลาเพื่อนๆแล้วนะครับ ยังไงก็ฝาก ติดตามช่อง YouTube นายน้อยคนมือบอนด้วยนะครับหลากหลายเรื่องราวเอามานำเสนอให้เพื่อนๆที่ เห็นว่าเป็นประโยชน์ ก็จะนำมาเสนอเพื่อนๆนำมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ลาเพื่อนๆแล้วนะครับ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับ สวัสดีครับ